พอ change แล้วปุ๊บกระจังหน้าโครเมียมเนี่ยเขาจะใหญ่ดูมีมิติมากขึ้นดูสปอร์ตดูเร้าใจเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสวยขึ้นมากกว่าเดิมนะครับที่สำคัญคันนี้มี Paddle Shift นะครับปรับเกียร์เล่นเกียร์ได้จากหลังพวงมาลัยนี้นะครับ สวัสดีครับเอาละครับวันนี้เราก็อยู่กับปั๊บไชยเชื้อ by เก่งพระราม 9 นะครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 ที่เดิมของเราแล้วนะครับแล้ววันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเจ้ารถ Honda HR-V นะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะตัว Minor Change แล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเลยว่าสภาพคันนี้นะฮะจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับ HR-V เนี่ยพอ change แล้วปุ๊บกระจังหน้าโครเมียมเนี่ยเขาจะใหญ่ดูมีมิติมากขึ้นดูสปอร์ตดูเร้าใจตา Honda นี่เด่นชัดแน่นอนมาพร้อมกับไฟ daytime นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกถือว่าดีเรามาดูห้องเครื่องหัวน็อตดีกว่าว่าด้านหน้าเนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุมาบ้างไหมไปดูกันครับอันนี้คือเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับยังไม่ได้เก็บงานนะครับก็สภาพไม่เป็นไรหลังจากนี้เราทำให้สะอาดแน่นอนแต่ ประเด็นหลักเราต้องดูที่ตัวถังนะฮะ หัวน็อตฝากระโปรงต้องเดิมนะครับไม่มีการขยับนะครับทั้งแก้มซ้ายแก้มขวา คานหน้าเนี่ยเดิมหมดไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับเบนซินเครื่องนี้ก็ใช้ อี แปดสิบห้า อี สิบ ได้ประหยัดพลังงานประหยัดเงินเราด้วยถือว่า save เงินของเรามากนะสำหรับใช้ Honda HR-V คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าว่าด้านข้างด้านหลังเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาเลยดีกว่าครับคันนี้นะมาพร้อมล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับยางมาบอกเลยนะฮะว่ายางปี สองพันยี่สิบ นะครับปลายปีใช้ได้อีกยาวๆนะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วที่จับนะครับเป็นโครเมียมนะครับของ HR-V คันนี้เป็นตัวท็อปกุญแจก็จะเป็น keyless นะครับเวลาสมมติกุญแจอยู่ในกระเป๋าไม่ต้องกดนะก็กดปุ่มนี้เปิดรถได้เลยอ่ะไปดูด้านข้างกันดีกว่าว่าด้านข้างเนี่ยเฮ้ยมันเคยเกิดอุบัติเหตุมาบ้างไหมดึงเลยฮะดูกระดูกงูนะครับเม็ดอาร์นะฮะ ต้องเดิมสวยแบบนี้นะครับ ต้องอยู่ครบไม่หายไปนะครับคือเดิมไม่เคยเกิดพลิกคว่ำอุบัติเหตุด้านข้างหนัก ต้องดูอย่างนี้นะฮะทั้งสี่ประตูนะครับเวลาซื้อรถนะฮะ อ่ะต่อไปนะครับไปดูท้ายกันบ้างดีกว่านะฮะว่าท้ายคันนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับด้านท้ายของ HR-V นะครับดูนะฮะไฟอย่างแรกเลยตัว Minor Change เนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสวยขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็มี iVTEC ตาโลโก้ HR-V อยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มีแถบโครเมียมให้นิดหนึ่งตรงนี้นะฮะไปดูว่าเคยแกะฝาโปรมาทำสีบ้างไหมดีกว่าตามปั๊บมานี่ดูเลยอย่างแรกนะฮะตะเข็บนะครับต้องสวยเหมือนออกจากห้างเลยครับเดิมๆอย่างนี้นะครับ แสดงให้เห็นว่าต่อไปหัวน็อตต้องไม่เคยขยับนะครับ ดูนะครับ เดิมขนาดนี้ไม่มีการแกะทำสีเกิดอุบัติเหตุทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อาร์คนี่ต้องเดิมนะครับ ดูแค่นี้รถสวยแน่นอน ต่อไปดูยางอะไหล่ <laughs> นี่เสียวฟัน ดูยางอะไหล่นะครับ เดิมอยู่ครบแล้วก็ซีล เดิมอยู่ครบ ไม่มีการทำสีหรือเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะ แล้วก็สามารถนะฮะพับเบาะได้ด้วยเวลาเราเดินทางไกลๆ หรือเก็บไม้กอล์ฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถพับเบาะตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูภายในดีกว่าว่าคันนี้นะครับออปชันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูข้างในกันดีกว่าครับ เราก็อยู่ภายในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาอย่างแรกเลยภายในนะครับคันนี้นะครับ สีดำพวงมาลัยเป็น multifunction นะฮะ เพิ่มเสียงฝั่งนี้ cruise control ฝั่งนี้ แต่ที่สำคัญคันนี้มี paddle shift นะครับ ปรับเกียร์เล่นเกียร์ได้จากหลังพวงมาลัยนี้นะครับ กดเพิ่มฝั่งขวาลดฝั่งซ้ายนะครับ คอนโซลกลางเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอนะครับ จอนี้ก็มีรับโทรศัพท์ต่อบลูทูธอะไรได้ปกตินะครับ แล้วก็อ่ะลงมาต่อมาแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ก็ปรับ ต่างๆได้จากตรงนี้เลยเป็นจอ touch screen นะครับ นี่ touch ได้ให้ความสัมผัสที่อ่า ว่าดีอยู่เหมือนกัน เอ๊ะสาย เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ไหน สายชาร์จอยู่ไหน นี่เขาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี่ ด้านใต้คอนโซลตรงนี้ คล้ายๆกับ Civic นะ เดี๋ยวนี้แบรนด์ Honda เขาจะชอบ สอดมาเนี่ยนี่ power outlet เอช ดี เอ็ม ไอ ทุกอย่างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์คันนี้นะครับ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะเจ็ด speed นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบรกโฮคอนโซลก็จะยกสูงขึ้นทำให้แบ่งเป็นผู้ขับขี่กับคนนั่งอ่ะ ดูเป็นสัดส่วนมากขึ้น ทรงเบาะ คล้ายๆ bucket seat หน่อย แต่ว่าเขาทำให้ดูทรงเบาะสปอร์ตนะครับ ดูหัวพนักนะที่พิงพนักของหัวเนี่ย ดูสปอร์ตมากขึ้น แผงประตูนะฮะเขาจะใช้วัสดุนะครับ ดูดีขึ้นอ่ะ นี่ตัว Minor Change เนี่ย ดูนิ่มเป็น soft touch มากขึ้นนะครับ คันนี้นะฮะ มาพร้อมกระจกตัดแสงด้วยนะครับ กดเปิดปิดได้จากตรงนี้เลย แล้วต่อไปคันนี้นะครับก็จะมีคู่มือ book service ครบเลยนะครับ นี่คู่มือการใช้งาน สมุดรับประกันอยู่ครบครับ เดี๋ยวเราไปลองดูห้องโดยสารสำหรับ เอส ยู วี คันนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ไปดูด้านหลังกันดีกว่าไปเราก็อยู่ในห้องโดยสารตอนหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้ามาเป็นไงครับ ดู กว้างพอสมควรเลยนะครับ Headroom แล้วก็ Leg Room นะครับ ดูนะครับ เหลือๆ แล้วที่สำคัญคันนี้เบาะสีดำสภาพเบาะนี่ดีมากเลยเดิมๆใหม่ๆเลยนะฮะ แล้วคันนี้ก็เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ ก็จะเหมาะกับมีครอบครัว ก็จะมีที่ใส่คาร์ซีทให้ด้วย แจ๋วว่าคันนี้จะมีแอร์แบ็กนะครับ แปด จุด ด้านหลัง สอง จุด แล้วก็ทั้งเสาทั้งสองข้างนะครับ อีก สอง จุด พวงมาลัยตรงฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็จะมีนี่อีกตรงเบาะนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขนธรรมดานะครับ แผงประตูนะครับ ก็เปิดด้านหน้านะครับ ให้ความรู้สึกที่นุ่ม ดูวัสดุที่เขาใช้ถือว่าค่อนข้างจะพรีเมียมเลยสำหรับ HR-V คันนี้ ดูรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าราคาคันนี้ที่เก่งพระรามเก้าจะนำเสนอเนี่ยเร้าใจขนาดไหน ไปดูราคากันเลยครับสำหรับราคาคันนี้นะครับ ราคาเลยนะฮะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ไมล์วิ่งหลักหมื่นนะฮะ คุ้มโคตรๆแล้วครับคันนี้ซื้อรถกับเรานะครับ รถสวยไม่พอนะครับ ยังมีwarranty หลังการขายให้ สอง ปีเต็ม ซ่อมศูนย์ Honda ทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อนๆครับ ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีเต็มนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับรีวิวรถ Honda HR-V และมาเจอกันใหม่กับปั๊บไชยเชื้อ by เก่งพระราม เก้า นะครับ ใน EP ถัดไปนะครับ แล้วมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ